สวัสดีครับจากคลิปก่อนนะครับเรื่องเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz แล้วเรือที่เราจะได้ยินชื่อคู่กันก็คือ Gerald R. Ford อาการมันเป็นยังไงล่ะครับจากเรือชั้น Nimitz เริ่มจาก ซี วี เอ็น หกสิบแปด รหัสเรือ ซี วี เอ็น ก็มาจาก Aircraft Carrier Nuclear Pollution นะครับรหัส ซี วี เอ็น อันนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากมายว่ามาจากไหน C มาจาก Carrier V อันนี้เป็นปัญหาว่ามาจากอะไรนะครับส่วน N ก็มาจาก Nuclear ตัว V บ้างก็บอกว่ามาจาก Aviation อันนี้ถ้าใครทราบก็บอกกันได้นะครับ Nimitz Class เริ่มจาก CVN หกสิบแปด เรือ Nimitz CVN หกสิบเก้า เรือ ไว ดี Eisenhower CVN เจ็ดสิบ Carl Vinson CVN เจ็ดสิบเอ็ด Theodore Roosevelt CVN เจ็ดสิบสอง Abraham Lincoln CVN เจ็ดสิบสาม George Washington CVN เจ็ดสิบสี่ John C. Stennis CVN เจ็ดสิบห้า Harry H. Truman CVN เจ็ดสิบหก Ronald Reagan CVN เจ็ดสิบเจ็ด George เอช ดับเบิลยู Bush นี่คือเรือชั้น Nimitz นะครับ แต่ความสำคัญของเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาสำคัญมากนะครับในการวางกำลังหรือว่าการเข้าสู่ความขัดแย้งไม่หยุดอยู่แค่ CVN เจ็ดสิบเจ็ด แน่นอนนะครับ CVN เจ็ดสิบแปด Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ถูกสร้างขึ้นอันนี้ตั้งชื่อตามประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนที่สามสิบแปดนะครับ Gerald Rudolph Ford Junior ตัดเหล็กวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดวางกระดูกงูวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเพื่อนำเข้ามาทดแทน USS Enterprise นะครับหรือว่า CVN หกสิบห้า ที่จะต้องปลดประจำการลงไป CVN เจ็ดสิบแปด Gerald R. Ford จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแน่นอนว่ามาทีหลัง Nimitz class เนี่ยต้องดีกว่าเราอาจจะเรียกได้ว่า Ford Class เนี่ยเป็น Minor Change นะครับมาจาก Nimitz Class สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือหอควบคุมส่วนระบบนี่ดีกว่า Nimitz class แน่นอนนะครับมิติรูปร่างไม่ต่างกันมากนักยาวเท่ากันแต่ว่ารายละเอียดนี่ต่างกันอยู่นะครับแบบของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ต่างกันแต่ว่าอายุการใช้งานเท่ากันนะครับที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีโดยไม่มีการเปลี่ยนเชื้อเพลิงถ้าถามว่าต่างกันอย่างไรฟอร์ดนี่สูงกว่า Nimitz นิดหน่อยนะครับฟอร์ดใช้กำลังคนน้อยกว่า Nimitz แต่ว่าประสิทธิภาพดีกว่าด้วยระบบเรดาร์ระบบเซ็นเซอร์เครื่องบินที่จะประจำการนอกจาก เอฟ เอส แปด Super Hornet แล้วนะครับก็ยังจะมี f-35 แล้วก็อากาศยานไร้คนขับด้วยและที่สำคัญคืออาวุธป้องกันตัวเองของ Ford Class เนี่ยเยอะกว่า Nimitz Class แน่ๆแล้วครับคาดว่าจะติดอาวุธเลเซอร์แรงสูงด้วยอันนี้น่าสนใจมาก ความต่างของระบบเรดาร์ระบบเซ็นเซอร์แล้วนะครับ Ford Class ดีกว่าแน่ๆ มาดูอาวุธดีกว่านะครับ เริ่มจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เรือ Nimitz ก็มี อาร์ ไอ เอ็ม เจ็ด ซี Sparrow นะครับ มีระยะยิงอยู่ที่ สิบเก้า กิโลเมตร มีความเร็ว สี่พันสองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Ford Class นะครับ มี อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหกสอง อี เอส เอช เอ็ม Launcher มีระยะถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเพิ่มขึ้นนะครับ มีความเร็วมากกว่า สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก มีด้วยกันทั้งคู่ มีระยะยิงอยู่ที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ฟาลังซีวิสมีด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า Ford Class เนี่ยเพิ่มจุดห้าศูนย์ Caliber เข้าไปนะครับ สรุปนะครับอาวุธของ Ford Class นี่เพิ่มขึ้นมาจาก Nimitz Class เป็นอย่างยิ่งนะครับ CVN-78 Gerald R. Ford ต่อไปล่ะจะเป็นอะไร ก็จะเป็น CVN-79 John F. Kennedy รออยู่นะครับ ซึ่งตั้งแต่ CVN-78 ไปเนี่ยเป็นชั้น Ford หรือว่า Ford Class แล้วนะครับ จบซีรีส์ของ Nimitz Class อยู่ที่ CVN-78 George เอช ดับเบิลยู Bush นะครับ มีหลายคนรอดูว่าเรือของสหรัฐอเมริกาจะมีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์ไหม อันนี้ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยชื่อเรือจะตั้งให้เกียรติกับบุคคลสำคัญที่มีคุณูปการกับกองทัพเรือเท่านั้นนะครับ สำหรับการปฏิบัติงานของเรือบรรทุกเครื่องบินมีกองเรือคุ้มกันมากมายนะครับ ทั้งเรือผิวน้ำเรือดำน้ำเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนนางพญานะครับ ถูกปกป้องแบบเต็มที่ การจะทำลายไม่ใช่เรื่องง่าย ขีปนาวุธที่ยิงเข้าไปก็จะโดนตรวจจับทำลายก่อนถึงตัวเรือนะครับ ต้องยิงถล่มเป็นห่าฝนจริงๆ ถึงจะเอาอยู่ ตอร์ปิโดยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะตอร์ปิโดนี่มันช้ามากนะครับ ส่วนการจะใช้เรือเร็วขับตามหลังกันล่วยๆเข้าถล่มเหมือนกับที่อิหร่านซ้อมจมเรือสหรัฐอเมริกานี่เลิกคิดไปเลยนะครับหมดสิทธิ์สำหรับการถอดเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz ออกจากอ่าวเปอร์เซีย จากการรายงานของสหรัฐอเมริกานี้ได้ส่งเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เข้าไปแล้วละครับ การเคลื่อนเรือ Nimitz ออกมาเพื่อลดความตึงเครียด เนื่องจากวันที่สามนะครับจะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของนายพลสุไลมานีซึ่งการเข้าไปของเรือ Nimitz เป็นคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าแนวทางของโจไบเดนต้องการที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจากับอิหร่านอีกครั้งนะครับกลาโหมเนี่ยเลยตัดสินใจให้ถอนกำลังออกมาก่อน เพราะถ้าอยู่เกิดอิหร่านพยายามโจมตีขึ้นมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ต้องตอบโต้ อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น ไบเดนมองว่ายังคุยกันได้อยู่นะครับ อันนี้มองจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาคงไม่กลัวอิหร่านถึงขั้นต้องเผ่นหนีอย่างที่หลายคนคิดหรอกนะครับ แนวทางการเมืองผู้นำต้องมีแนวทาง และการเจรจาต้องมาก่อนสงครามเสมอนะครับ เรื่องแบบนี้เราต้องมองลึกๆ ดูกรณีของอาร์เมเนียเป็นตัวอย่างนะครับ บางคนนี่เชียร์อาร์เมเนียเพราะมีรัสเซียช่วยอยู่แล้วเป็นไงล่ะครับ การเมืองนี่มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเสมอ